ค่ะ ในตอนที่ 4 นี้นะคะ ก็จะมีตอนแยกออกมาอีกหนึ่งตอนนะคะ ก็เกี่ยวกับการสปานั่นเองนะคะ การใช้บริการนวดสปานะคะ ก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับการนวดต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้างค่ะ ในสไลด์นี้นะคะ เขาบอกว่านวดแผนไทย นวดแผนไทยจะเรียกว่า 泰式按摩泰式按摩นะคะ แปลว่านวดแผนไทยค่ะ ต่อไปนะคะ คำศัพท์ต่อไป 按摩按摩แปลว่านวดค่ะ 按摩แปลว่านวดนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูคำว่าหมอนวดนะคะ หมอนวด เรียกว่า 按摩师นะคะ 按摩师ก็คือหมอนวดนะคะ 师ตัวนี้ก็คือ老师的师นะคะ ก็คือคำว่า老师นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเอาคำว่า师มาเติมตรงนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีนวด วิธีนวดภาษาจีนพูดว่า 按摩法按摩法ก็คือวิธีนวด เห็นไหมคะ วิธีนวดทำไง คือ按摩法ต่อไปค่ะ นวดน้ำมัน นวดน้ำมันนะคะ อ่านว่า 精油按摩精油按摩ก็คือนวดน้ำมันค่ะ คำต่อไป นวดน้ำมันสมุนไพร นวดน้ำมันสมุนไพรนะคะ ก็คือ 草药精油按摩草药精油按摩นะคะ แปลว่านวดน้ำมันสมุนไพรค่ะ มันก็จะเพิ่มมาทีละคำ ทีละคำ ทีละคำนะคะ ต่อไป อโรมานะคะ อโรมาเทอราพีนะคะ ก็คือ 香薰香薰นะคะ คืออโรมา ต่อไป นวดอโรมานะคะ นวดอโรมา 香薰按摩香薰按摩เวลาจะนวดนะคะ มีคำว่านวด มีคำว่าอะไรก็เอา按摩เติมด้านหลังนะคะ ต่อไป全身按摩全身按摩ก็คือ นวดตัวนะคะ全身นะคะ身身体ก็คือร่างกาย全ก็คือทั้งตัวทั้งร่างกาย คือนวดตัวนะคะ全身按摩นะคะ全身按摩นี่นะคะ全全แปลว่าทั้งหมดเลย全身แปลว่าร่างกาย ทั้งตัวนะคะ ทั้งร่างกาย ต่อไปค่ะ คำต่อไปนะคะคือการนวดผ่อนคลายนะคะ นวดผ่อนคลายก็จะพูดว่า 舒缓放松按摩舒缓放松按摩 ก็คือนวดผ่อนคลายค่ะ อ่านแยกทีละสองคำก็ได้นะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ มันจะมีวรรคตรงนี้
舒缓放松按摩 แปลว่านวดผ่อนคลายนะคะ ต่อไปค่ะ 头部按摩头部按摩 แปลว่านวดศีรษะค่ะ ค่ะสำหรับคำว่าโถนะคะ จะแปลว่าศีรษะนะคะ อ่านหมอก็คือการนวดนะคะ เอามารวมกันนะคะโถปู้อ่านหมัวก็จะแปลว่านวดศีรษะค่ะ ถ้านวดอย่างอื่นนะคะ ก็เติมสิ่งที่จะนวดลงไปด้านหน้านะคะ แล้วก็เติมตามต่อไปการนวดเท้านะคะ ก็จะเรียกว่าจูตีอ่านหมัวหรือว่าเจียวตีอ่านหมัวก็ได้ค่ะ ใช้ได้สองคำนะคะ ใช้ได้สองคำสองประโยคค่ะ บอกสิ่งที่จะนวดแล้วก็เติมด้วยอ่านหมัวนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการนวดมือนะคะ เรียกว่าโฉปู้อ่านหมัวโฉปู้อ่านหมัวแปลว่านวดมือนะคะโฉแปลว่ามือค่ะอ่านหมัวแปลว่านวดนะคะ เอามารวมกันคำต่อไปนะคะ การนวดหลังนะคะก็คือเป้ปู้อ่านหมัวเป้ปู้อ่านหมัวแปลว่านวดหลังค่ะคำต่อไปนะคะ泰式药草球按摩泰式药草球按摩แปลว่านวดประคบสมุนไพรค่ะคำต่อไปนะคะย่าวเฉาฉิวย่าวเฉาฉิวก็คือลูกประคบค่ะคำต่อไปค่ะเจียนจิงเป้ปู้อ่านหมัวเจียนจิงเป้ปู้อ่านหมัวแปลว่านวดไหล่นะคะ ต่อไปค่ะ การนวดหินร้อนนะคะเร่อสืออ่านหมัวเร่อสืออ่านหมัวคำต่อไปค่ะ สปาค่ะสุยเหลียวสุยเหลียวแปลว่าสปานะคะคำต่อไปนะคะหยีเหลียวหยีเหลียวแปลว่าสปาปลาค่ะ สำหรับบ่อน้ำร้อนนะคะ ก็จะเรียกว่า 温泉温泉 แปลว่าออนเซ็นหรือว่าบ่อน้ำร้อนนะคะ คำต่อไปค่ะ 桑拿 桑拿 แปลว่าซาวน่าค่ะ ค่ะ ต่อไปห้องเปลี่ยนชุดนะคะ เรียกว่า 更衣室更衣室 แปลว่าห้องเปลี่ยนชุดค่ะ ส่วนคำว่าเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ก็คือ 换衣服换衣服 แปลว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ ค่ะ คำต่อไปนะคะ คือค่าบริการนะคะ เรียกว่า 服务费服务费 แปลว่าค่าบริการค่ะ คำต่อไปนะคะ จะเป็นการบอกค่าบริการนะคะ โดยจะเติมตัวเลขลงไปตรงด้านบนนะคะ แล้วก็บอกชั่วโมงนะคะ ก็คือ小时ตรงนั้นนะคะ 小时ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เติมจำนวนเงิน แล้วก็ตามด้วยไทจู แปลว่าบาทนะคะ ดูตัวอย่างประโยคค่ะ 一个小时100泰铢 ก็คือ 1 ชั่วโมง 100 บาทค่ะ ถ้าเราจะบอกว่า 3 ชั่วโมง 300 บาท ก็จะบอกว่า 三个小时300泰铢三个小时300泰铢ค่ะ ต่อไปนะคะ คำว่าฟรีนะคะ ฟรีภาษาจีนเรียกว่า免费免费免费แปลว่าฟรีค่ะ